สวัสดีครับ
เจมส์ขา
fan meet เนี่ยบอ กว่า
Fan meet fan meet
แต่มีในรอบสิบปีใช่ไหม
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
เพราะว่า
อ่า
คือ
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือคือผมไม่ได้ทำแฟนมิตมาประมาณสักหกปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดเลยว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
อ่า
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟบังคับแล้วว่าต้องทำแต่
เออ
อ่า
ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
แต่หลายคนหลายคนพูดถึง
จริงๆพอมันห่างหายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เออ
ก็ต้องต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้แบบแฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
อ่า
คือคือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมาก
อ่า
เป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับ จัดที่ที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งคือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่อ่าเป็นกึ่งๆ แบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากอยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
เออ
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้ตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้าง ร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
จะจัดแล้วนะ
ไม่
ใช่
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
วันอาทิตย์นี้แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อ พยายามหาคิวไปซ้อม
เปล่าครับ
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
เห็น
พยายาม
อ๋อ
ว่าบัตรหมดแบบภายในไม่ถึงห้านาที
เร็วมาก
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไปหกร้อยคนครับ โอ้โ
อ่า
เล็กเหรอ
โอ้เล่นเล็กๆแล้ว
ห
จะหมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจัง ก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อยากทำกลุ่ม
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสังความหลายคน
เออ
คือเราคือเราคือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายรายรายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญ
เออ เออ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ร่วมกันกับ
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่มรอบได้ไหมหรือ
ครับ
เออ
ว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้เงี้ย
เออขายออนขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี้เอง
อ่า
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
เหมือนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงาน
อ่า
ไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียง มันมีแบบ sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าว
เราผมเตรียมไปยี่สิบครับ
ๆอ๋อ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงยี่สิบเพลงเนี่ย
อ๋อคนเดียวเหรอ
ๆสามชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โอ้เก่งอ่ะ
สองชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งอีกร้อยคิว
เออ
ใช่ครับไม่อยากร่วมมือกัน
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงเนี่ย
ครับ
เออ
นะ
จริง
จริงเหรอ
เออ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากนอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ เออ
ซินดราม่า
พูดความในใจ
เออ
ก็ จะก็พยายามก็พยายามเตรียมเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็นสิบปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า อ่า
แขกล่ะพี่เจมส์มีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหมเออ
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
เออจะมีเกสรับเชิญ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
อ่าคนเดียวเลย
ไม่มีครับ
คือจัดมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดี่ยวๆเลย
สองเออ
โซโล่เดียว
สองสามชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
เออ
แขกรับเชิญไม่มีสักคน
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เออ
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เอา
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออเซอร์ไพร
ว่า
า
ส์ซะหน่อย
เขาไปไหม
เออเราจะได้
คิวเขาจะว่าง
ครับผม
มีเราจะมีเวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่า
เออ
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 วันอาทิตย์ว่างไหม
เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
เออ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือคือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความความความตั้งใจคืออยากให้มันอยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือคือแล้วก็เลยอยากก็เลยอยากอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ่า
คือคือคืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปีสี่ห้าหกปี
มีอีกไหมอ่ะ
เออ
สิบปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ ก็ถ้าคือถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่
อ่า
เออได้
า
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
อ่า
รอบหน้า
แอบคนถามทริปญี่ปุ่นนิด
อ่ะและวาเลนไทน์
ที่ญี่ปุ่นค่ะพี่
นึงค่ะ
ครับ
ฉลองวาเลนไทน์
เจมส์
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
เออก็ถามสวีทไหมเอ่ย
ทริปอ๋อมันมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่
อืม
ครับเป็นชุดเป็นชุดสกีคู่ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
า อ่า
อ่า
เราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออก็คือมีมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือคือไปไปทริปสกีนี่เป็นทริปที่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 สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบรอบนี้ก็ไปไประยะเวลาหนึ่งอะไร
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เอ อ
ยังไม่มียังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแ
กดดันไหม
เออ
ซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออน่าจะ
อ๋อนี่
คู่
น่าจะ
เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เขาบอยทุกคนเขาบอยทุกคนเลย
ใช่เขาแยกได้ว่า
เออเขาบอกทุกคนมาแล้วเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
ยกเว้นคู่ตัวเอง
พร้อมพร้อมสุดเลยเหรอครับ
อืม
เตรียมไหม
เก ม
เตรียมพร้อมไหมเตรียมพร้อมไหม
เออ
ครับ
เออพี่เก๊กับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าเออถ้าพี่พูดถึงความพร้อมแล้ววันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมเอ่อพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
อ่
อ่า
ลูกเพิ่งคลอดเอ่อมีพี่เกตพี่พี่เกตตัดไป
า อ่
อ่า
โอ้ทำไมยังไม่
า
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใยเลยเหรอ
เขาจะแซงเธอก็ได้นะ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่พี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
อันนี้นี่จะต้องไปสืบก่อน
อ่าแต่
อ่า
แล้วแล้ว
ว่าเป็นยังไง
แต่ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
เดี๋ยวมาบอก แล้วแล้วแล้วเราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อ่า
อะไร
อเล็ก
มี
พี่บอย
พี่เล็ก
มีอเล็กกับพี่โบ
โอ้
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่า
อ่า
โอเค
แต่ว่าใครในแก๊งเรา
กาแฟ
ผมว่า
เรา
รวมเราด้วยนะ
อ่า
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผมผมเอ่อ
เออเออ
เออเออ
บอยมา
สามคู่
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ผม
ใคร
พี่
ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
เออ
ผมว่าคนที่โบยผมไม่น่าจะไปก่อน
ทำไม
อ่
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอ
ทำไมทำไมอ่ะ
า
ทำไมเพราะว่าอะไร
เล็กก็บอกพี่บอย
เพราะว่าด้วยแบบว่าเอ่อวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ย่
นี นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่า ผมว่ามันมันก็มีโอกาส
เออ
มีโอกาสสูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุย
เหรอ
ครับพี่
มันมันมันเห็นแววหรือแบบ วิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
อ่าแล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะเขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึก
แสดงว่ามันต้องมี something ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ยังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เมื่อวานเสาเอกไปรอแป๊บนึง
ครับแต่ว่า
เออเหมือนเหมือนเราก็พอแล้ว
ใช่
เอ
fan meeting ก่อนตอนนี้
อเอาไป
เพราะว่า
เอาไป meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
อ่า
อ่า
อ่า fan meeting วันที่นี้
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า อ่า
อ่ารับ
ผมจะพยายาม
ชวนชวน
เลย
ทำเต็มที่
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ชวนไหม
ฮะ
จน
ส่วนตัวไหม
จนจนจนไปดูไปดูไปดูกันไหมครับ
เออ เออ